หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับของประเทศไทยที่จะน่าจะมีความหวังในการขยายตลาดและก็นำรายได้ให้กับประเทศไทยมากยิ่งขึ้น วันนี้จะมาเจาะจงอุตสาหกรรม เรียกว่าอุตสาหกรรมอาหารโดยที่ลงมาดูถึงเรื่องของนมกัน ทั้งนมสดพาสเจอไรส์นะครับว่าอนาคตในการเปิดอาเซียนแล้ว เราน่าจะได้เม็ดเงินเพิ่มขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้านเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณนพดลตันวิเชียรรักษาการผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายนมไทย-เดนมาร์คนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับนพดลครับ
สวัสดีค่ะคุณนพดลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องเริ่มต้นคำถามแรกกันที่เรื่องของปริมาณการบริโภคนมของคนไทยนะคะ คุณนพดลว่าเมื่อเปรียบเทียบกันกับชาติอื่นๆในอาเซียนเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม
ปัจจุบันการบริโภคนมของคนไทย เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านรอบๆบ้านเราเนี่ยยังถือว่าน้อยมากนะอย่างใน
ค่ะ
ครับ
ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาบริโภคกัน50 ลิตรต่อคนต่อปี
ค่ะ
อืม
มาเลเซีย 20 ลิตรต่อคนต่อปีแต่สำหรับคนไทยนี่เราบริโภค
ครับ
14 ลิตรต่อคนต่อปี
อื
ซึ่งน้อยมาก
14 ลิตรต่อคน
ม
นะครับ
ต่อปีขออนุญาตหารสัดส่วนให้เห็นภาพชัดๆ 14 ลิตรต่อคนต่อปีถ้าหาร
ค่ะ ค่ะ
12 มาเนี่ยเดือนหนึ่งคือลิตรกว่าๆเท่านั้นเองต่อคน
ถูกต้องครับ
ลิตรหนึ่งคือประมาณเท่านี้เหมือนที่เราซื้อน้ำอัดลมนะฮะ
แล้วต่อวันจะเหลือแค่ไหนใช่
ทั้งเดือนต่อวันก็เหลือนิดเดียวน้อยมาก
ใช่
น้อยมากครับ
ๆเหตุผลคืออะไรทำไมเราถึงบริโภคนมน้อยกว่าคนอื่นเขาตั้งหลายเท่าตัวครับ
อืม
สาเหตุสำคัญมีอยู่ 2-3 ประการนะฮะประการแรกก็คือ
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเป็นครัวของโลก
ค่ะ
มีความหลากหลายในเรื่องอาหารมาก
ครับ
อืม
เรามีทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารพวกมาเลนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ คนไทยนี่ทานข้าวกันทุกมื้อนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะต่างกับประเทศในยุโรปซึ่งเขา
อืม
มีอาหารค่อนข้างน้อยเช้าก็ทานขนมปังบ้างทานแฮมทานเบเกอร์นะครับ
ฮะ
ก็เลยทานคู่กับนม
อืม
เขาจำเป็นที่ต้องเอานมมาเป็นอาหารหลัก
อ๋
อืม
เราเนี่ยทานนมเป็นอาหารเสริมที่ผ่าน
อ ค่ะ
อืม
มานะฮะดังนั้นการบริโภคของเราก็จึงน้อยกว่า นอกจากนั้นเนี่ยโคนมเนี่ยเป็นสัตว์เมืองหนาว
ครับ
เขาเลี้ยงโคนมมาเป็นพันปีแล้วก็เป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารเข้าไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเราเพิ่งมารู้จัก
อืม
การเลี้ยงโคนมเมื่อ50 ปีที่แล้ว
อ
อืม
โดยพระบาทสืมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำอาชีพการเลี้ยงโคนมมาในบ้านเรา
ม ค่ะ
อืม
ก็ทำให้ในตลอด50 ปีก็มีการพัฒนามีการสนับสนุนส่งเสริมให้คนได้ดื่มนมแต่ก็ยังถือว่ายังน้อยเพราะว่า
อืม
เนื่องจากความหลากหลายอาหารอย่างที่ว่านะฮะ
ครับ
ก็เลยบริโภคได้น้อยกว่าคนอื่น
อืม
ตัวเลือกของนมค่อนข้างจะเยอะตอนนี้มีทั้งน่มที่มาจากโคนะนมวัวนะครับ
ใช ค่ะ
ครับ
มีนมถั่วเหลืองด้วยตัวเลขเมื่อกี้คือนมที่มาจากโคอย่างเดียวไม่รวม
อืม
โคนมอย่างเดียวครับใช่ครับ
นมถั่วเหลืองใช่ไหมฮะ
ค่ะอ่ะทีนี้เราพูดถึงมีคำคำหนึ่งที่คนไทยเริ่มรู้จักคือนมอินทรีย์กันบ้าง
อืม อืม
อยากให้คุณนพดลได้อธิบายว่านมอินทรีย์คืออะไรคะ
โคนมนมอินทรีย์ก็คือนมที่เราผลิตโดย ใช้สารอินทรีย์ในการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์นะครับการเลี้ยงดูการควบคุมนี่จะไม่มีการใช้สารเคมีนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือโดยปกติเนี่ยในชีวิตเราสมัยก่อนเนี่ยแม้ถ้าเปรียบเทียบกับคนเนี่ยนะฮะ เราใช้ชีวิตแบบอินทรีย์สมัยก่อนการกินอยู่กินพืชกินผักเวลาเจ็บป่วยก็ใช้
อื มใช้
พืชผักทางธรรมชาติมารักษายาทางธรรมชาตินะโคนมอินทรีย์ก็เช่นกันนะจะไม่มีการนำเอาสารเคมีเอาอาหารที่เป็นเคมีมาใช้
ค่ะ อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงโคพวกนี้จะค่อนข้างมีขั้นตอนยุ่งยากลำบากแล้วมีการควบคุม ปลูกหญ้าก็ไม่สามารถจะใช้ปุ๋ยเคมีได้นะ
ฮะ
อืม
อาหารต่างๆเวลาเจ็บป่วยก็ไม่สามารถที่จะไปใช้พวกยาที่เป็นยาปฏิชีวนะ
ยาปฏิชีวนะ
อ
ได้ครับ
อืม
ดังนั้นโคนมอินทรีย์จึงปลอดจากเชื้อต่างๆหรือปลอด
ืม
ครับ
จากเคมีที่จะทำให้มาสะสมแล้วก็เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ได้
ครับ
อืม
โคนมอินทรีย์จึงนมอินทรีย์จึงมีประโยชน์เนี่ย 100%นะไม่มีสารพิษอะไรเจือปนเลยแล้ว
อืม ครับ
ดีกว่านมธรรมดา
ก็ยังมี ครับดีกว่านมธรรมดามากมีโอเมก้า3โอเมก้า6มีแคลเซียมธรรมชาตินะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมีคุณภาพกว่าธรรมดาอืม
แล้วอย่างนี้เรื่อง ใช่แล้วแล้วเรื่องของนมอินทรีย์นี่เกี่ยวข้องยังไงกับการเปิดเศรษฐกิจประชาคมอาเซียน
สูงกว่าธรรมดา จริงๆก็ไม่ได้เปิดไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงจริงๆเนี่ย ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมันน่าจะพูดถึงว่านมในภาพรวมทั้งหมด
ทั้งหมด ค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการพัฒนาทั้งในด้านการเลี้ยงโคนมแล้วก็อุตสาหกรรมโคนมเนี่ย สูงที่สุดในกลุ่มอาเซียนแล้วก็มีการ
อืม
อืม
ส่งออกไปประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นพม่า เวียดนามเขมร
อืม
ลาว
ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์เราส่งออกไปขายทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะ
อืม
เนี่ยเราเป็นประเทศผู้ผลิตเหมือนเป็นหับแต่ปรากฏว่าคนไทยนั้นดื่มนมน้อยเหลือเกิน
ใช่ น้อยมากใช่
เดี๋ยวจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับว่าเมื่อเปิดประตูเปิดประชาคมอาเซียนอีก3ปีแล้วเราจะได้ประโยชน์จากการส่งออกนมของเรา
ครับ
ค่ะ
เพิ่มยอดผู้ดื่มของไทยด้วยกันเองนะครับรวมไปถึงยอดขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้หรือไม่อย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
อืม
กระชับสมองสนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
ไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อวันของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ
กระชับสมองวันนี้ สายการบินแรกของโลกคือสายการบินใด
ด้วยความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ปตท.จึงรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนวัตกรรม สาหร่ายเอเชียโอเชียเนียครั้งที่ 2 ในหัวข้อ สาหร่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการประชุมครั้งนี้มีผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ ผู้แทนภาครัฐ และผู้ทรงคุณวุฒิจาก 11 ประเทศ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุมมอง องค์ความรู้ ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านสาหร่าย และติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆของการวิจัย และการพัฒนาสาหร่าย เพื่อให้เป็นพลังงานทางเลือกที่สำคัญ รวมถึงเป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในอนาคต
การสัมมนาครั้งนี้ครับยืนยันนะครับว่าประเทศไทยอยู่ในแนวหน้าของการวิจัยในส่วนนี้ ต้องเรียนว่ามองไปอนาคตเนี่ยสาหร่ายเซเวียเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพให้กับมนุษย์ แล้วปตท.กรุ๊ปของเราเนี่ยก็เป็น ผู้สนับสนุนหลักแล้วก็เป็นผู้ผลักดันให้เทคโนโลยีนี้เกิดเป็นผลสำเร็จในอนาคตนี้ด้วยครับ
โคมไฟคาลินี 6,990 ลดเหลือ 2,399 ถูกจัดไม่เหมาะกับคนจิตอ่อน Home Pro Sale ถึง 16 กันยายนนี้
สนับสนุนโดย สินเชื่อรถหมุนเงินมีเงินสดมีรถขับอนุมัติเร็วที่กรุงไทยทุกสาขาโดยกรุงไทยธุรกิจลิสซิ่ง 02-299-3888 บริษัท IRPC จำกัดมหาชน ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของกระชับวงข่าวนะครับชมครับเรายังนั่งพูดคุยอยู่กับคุณนพดลตันวิเชียรรักษาการผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยผู้ผลิตและก็จำหน่ายนมไทย-เดนมาร์คนะครับ
ค่ะ
ติดค้างไว้ที่1ประเด็นเมื่อสักครู่เราพูดถึงนมอินทรีย์เปรียบเทียบกับนมสด
ครับ
ธรรมดา
นมโคธรรมดาแล้ว
อืม
คุณภาพดีกว่าแน่นอน คุณค่าทางอาหารก็ดีกว่าแจ้งว่าราคามันต้องสูงกว่าด้วยหรือเปล่าเพราะว่าต้นทุนน่าจะสูงขึ้นใช่ไหมฮะเพราะมันต้องมีการดูแลโคที่ดีกว่าปกติ
อืม
ใช่ครับอันนี้ราคาต้นทุนในการเลี้ยง นมและก็การผลิตนมอินทรีย์นี้สูงกว่าธรรมดา
อืม
ประมาณสักเท่าหนึ่งฮะเพราะว่าพันธุ์โคที่เลี้ยงนี่ก็ต้อง
อืม
ใช้พันธุ์ซึ่งเป็นลูกผสมที่อยู่ในเขตร้อนนะ
ครับ ครับ
การเลี้ยงดูก็ต้องมีการควบคุม นะแล้วก็ผลผลิตที่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเราให้เลี้ยงโดยธรรมชาตินะใช้ผลผลิตธรรมชาติใช้หญ้าใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ฮะ อืม
ผลผลิตก็จะให้ต่ำกว่าโคนมทั่วไป
อืม ครับ
ก็ต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
ต้นทุนก็อย่างปัจจุบันเนี่ยต้นทุนการเลี้ยง นมโคนมโดยปกติของชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็จะตกประมาณ14
ครับ
บาท
ครับ
แต่โคนมอินทรีย์เนี่ย มีต้นทุนถึงประมาณ 20-22 บาทต่อลิตรนะ
อื
อ๋อ
ฮะ
มค่ะ
ฮะ
ต่อลิตรซึ่งเมื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องอัพราคาขึ้นไปก็ตก30 บาท
อืม
ขึ้นไปต่อแพ็คนะฮะซึ่งจะสูงกว่าธรรมดาประมาณสัก
แล้วผู้บริโภค
2-3 เท่า
สักหน่อยผู้บริโภคตอบรับเป็นยังไงบ้างกับนมอินทรีย์ตอนนี้
ครับ ตอบรับดีมากนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น
อืม นะ
เฉพาะกลุ่ม
ครับ
อันนี้ของ
ซึ่งเป็นคนที่ห่วงสุขภาพแล้วก็อาจจะมีฐานะสักนิดหนึ่งนะครับ
มีมาสักกี่ปีแล้วคะนมอินทรีย์
เราเริ่มผลิตนมอินทรีย์มาประมาณ3 ปีนะครับ
3 ปี
อืม
แต่ในขั้นนี้เราขั้นในการพัฒนาฟาร์มพัฒนาการเลี้ยงมากกว่าไ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราคิดว่าในปีหน้าเราจะเริ่ม
ครับ
ผลิตตรงนี้ออกเพราะว่ามันยังมีปริมาณเนี่ยไม่มากพอที่จะทำในเชิงพาณิชย์นะฮะ
อืม อืม
ก็จะเป็นขั้นทำในขั้นทดลองก่อนนะ
อืม อ่ะทีนี้ในส่วนของความพร้อมของอสคไม่ว่าจะเป็นนมส่วนไหนก็แล้วแต่ใน
ครับ อืม
ครับ
การเปิดเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยเราอสคเองเนี่ยฮะก็ส่งนมไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านมาเป็น10 ปีแล้วนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็มียอดขายอยู่นะฮะ ทั้งเป็นทางการทั้งผ่านชายแดนเนี่ยปีนึงก็ไม่ต่ำกว่า300 ถึง 400 ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วเรามองว่าเมื่อเปิด AEC มานะฮะซึ่ง ประเทศต่างๆณขณะนี้นะฮะมีทุกประเทศเนี่ย สนใจที่จะมาเป็นตัวแทนสินค้าเรา ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะฮะกัมพูชานี่เรามีอยู่แล้วลาวเรามีอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ เวียดนามหรือแม้แต่จีนซึ่งอยู่นอกกลุ่ม AEC เนี่ยเขาก็สนใจ
อืม
อืม
จะเอาผลิตภัณฑ์นมของเราไปขายนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อมั่นในคุณภาพที่ นมไทย-เดนมาร์คหรือนมตาวัวแดงที่เราผลิตนะครับ
ครับแล้วจากยอดขายปีละ300-400ล้านบาทจากปัจจุบันพอเปิดประชาคมอาเซียนแล้วเราคิดว่าน่าจะมีการตั้งเป้าเพิ่มยอดขาย
อืม
อย่างน้อยนะฮะภายใน3
ไปอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์
ปี เมื่อเปิดแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะเพิ่มประมาณ3 เท่า ตอนนี้เราเริ่ม
อืม
อืม
ไปทำการตลาด
ครับ
ค่ะ
ยังประเทศเพื่อนบ้านนะไปส่งเสริมการขายไปแนะนำไปเปิดบูธแสดงนิทรรศการอะไรต่างๆนะ
อืม
แล้วก็ตั้งเอเย่นเพิ่มขึ้นนะผมก็ได้
ครับ
เมื่อต้นเดือนที่แล้วผมก็ได้ไปดูงานที่ประเทศกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ไปที่เวียดนามแล้วไปถึงจีน
ครับ ครับ
เขาสนใจผลิตภัณฑ์นมของเรามากนะ
อืม
อืม
แล้วก็ผมดูศักยภาพของบ้านเรา ซึ่งผมได้เรียนในตอนต้นว่า
อืม
ค่ะ
ตอนนี้การพัฒนาในเรื่องอุตสาหกรรมโคนมในบ้านเราเนี่ยเจริญก้าวหน้า มากกว่าทุกประเทศในอาเซียน
อืม
ก็เชื่อมั่นนะฮะว่า ในเมื่อ AEC ได้เปิดในปี 2558 แล้วเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยน่าจะเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์นม โดยเฉพาะในส่วนเราเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยฮะ ในปี 58 59 เนี่ยเราจะต้องขายได้ไม่ต่ำกว่า
ฮะ
1,000 ล้านบาท
อื
สำหรับจะส่งออก
อืม
ม
เรามองว่าจะเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน
ตั้งเป้าอันนี้ แน่นอนฮะอันนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อ
อืม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะกับโครงการภารกิจ108,009เที่ยวเมืองไทยเที่ยวเมืองน่ารักที่จังหวัดจันทบุรีนะคะกับคุณแป้งโกะแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ
พูดถึงการมาเที่ยวภาคตะวันออก ร้อยทั้งร้อยก็จะนึกถึงทะเล แต่มีจังหวัดหนึ่งที่มีเรื่องราวมากมายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีความน่ารักอันหลากหลายไม่เหมือนใคร ไปพบไปเจอเรื่องราวแปลกใหม่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกรวบรวมกันอยู่ที่นี่ เมืองจันทร์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ไม่ต้องเป็นไฮโซก็มาซื้อเพชรซื้อพลอยได้
500ค่ะ ขอดูก่อนได้ไหมอะ
ต่อไปนี้เรือจะไม่ใช่แค่เรือ
แต่ว่าต่อเหมือนสำเภาจีน
ใครจะเชื่อว่าผลไม้จะเอามาแกงมาผัดได้
ทุเรียน
เอามาทำมัสมั่น
ชุมชนริมแม่น้ำจันทบูรวิถีโบราณที่ยังหายใจ
และพบกับเมืองน่ารักน่ารักแบบนี้อีกมากมายทั่วประเทศกับเหล่าผู้ร่วมภารกิจทั้ง 6 ที่ออกไปเสาะหาแล้วเก็บมาฝากใน 108,009 ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารักติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage 108,009 ภารกิจเที่ยวเมืองน่ารัก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กระชับสมองสนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
ไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อวันของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับ
กระชับสมองวันนี้ สายการบินแรกของโลกคือสายการบินใด
SME Bank ร่วมออกบูธในงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 6 Money Expo โคราช 2012 ณ เดอะมอลล์นครราชสีมา ภายใต้แนวคิด อนาคตไร้ขีดจำกัด นำสินเชื่อเพื่อพัฒนาผลิตภาพการผลิต อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ระยะเวลาผ่อนนาน ช่วยเหลือผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมทั้งภาคผลิตและธุรกิจ เพื่อซื้อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องจักร และพัฒนากระบวนการทำงาน ให้เข้าถึงแหล่งทุน รวมทั้งให้บริการทางการเงินครบครัน พร้อมบริการให้คำปรึกษาแนะนำและรับคำขอกู้ ช่วยให้วิสาหกิจขนาดย่อมสามารถพัฒนาดำเนินการต่อไปอย่างราบรื่นและเติบโตอย่างมั่นคง โดยได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากจากผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียง
เมื่อก่อน เราเคยฝากชีวิตไว้กับผืนดิน ผืนน้ำ แต่ตอนนี้ ชีวิตเราฝากไว้กับงานศิลป์ งานศิลป์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเปลี่ยนเป็นอาชีพเสริมให้เรามีกินมีใช้ ถักทอสายใยรักในครอบครัวให้แน่นแฟ้น สานต่อความสุขจากรุ่น สู่รุ่น และปั้นอนาคตให้กับเรา จนเป็นอาชีพที่ยั่งยืน ศิลปาชีพ แรงบันดาลใจจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นอัคราภิรักษ์ศิลปิน ศิลปินยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะ เพื่อวัฒนธรรมความสุขที่ยั่งยืนของคนไทย กระทรวงวัฒนธรรม
สนับสนุนโดย บัตรสินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกส.ขอรับบัตรวันนี้ที่ธกส.ทุกสาขา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน SME Bank มุ่งมั่นพัฒนาจัดหาทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
กระชับสมองสนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด ไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อวันของเราเตรียมแบรนด์ทุกวันนะครับ
สายการบินแรกของโลกที่ยังเปิดให้บริการอยู่ก็คือสายการบิน KLM Royal Dutch Airlines ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 7 ตุลาคม 2462
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกระชับวงข่าวนะครับผู้ชมครับเรายังนั่งพูดคุยอยู่กับคุณนพดลตันวิเชียรนะครับประเด็นหนึ่งอยากจะทราบนมในตลาดประเทศไทยเยอะแยะไปหมดเลยนมของอสคนอกจากที่จะมีรสชาติที่แตกต่างแล้วอะไรเป็นปัจจัยแตกต่างที่ทำให้อสคนั้น มีคุณภาพเหนือกว่าหรือว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในตลาด
อืม ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนให้การยอมรับแล้วก็เชื่อถือในนมไทยเดนมาร์กตลอดมานะฮะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ก็คือผลิตภัณฑ์ของนมไทยเดนมาร์กทุกชนิดนะฮะเราใช้นมโคสดแท้จากเกษตรกรจากฟาร์มเกษตรกร แล้วก็มีกระบวนการในการที่จะตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนนะฮะซึ่ง อาจจะกล่าวได้ว่า ในขณะนี้ในท้องตลาดเนี่ยไม่มีแบรนด์ใดเลยที่ มีผลิตภัณฑ์ทุกตัวใช้นมโคสดแท้เช่นเหมือนกับเรานะ
อืม
อื
ครับ
ก็คือเป็นนมโคแท้ๆเลย
ม ใช่
อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องรูปแบบใหม่นะฮะซึ่ง
ค่ะ
อ๋อฮะ
เราแต่เดิมนั้นเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมใหญ่
ครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นทรงสลิมนะฮะ
แต่ที่จำกันได้ตลอดเวลาคือเป็นรูปวัวสีแดง
ใช่แล้ว
ใช่ครับอันนี้เป็น
อ่า
แม่กับลูก
สัญลักษณ์ของเราครับ
แม่กับลูก
แล้วปีนี้เองเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นเนี่ยก็
<laughs>
ฮะ
มีการสำรวจของ Reader Digest นะฮะเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับรางวัล Touch Brand เป็นรางวัลที่ผู้บริโภคให้การยอมรับเชื่อถือ
ครับ
นิยมชมชอบแล้วก็ ให้โหวตเสียงให้โหวตคะแนนเสียงให้กับเรา
ครับ
ได้ชนะเลิศในปีนี้นะครับ
ปิดท้ายสั้นๆบางคนจะมองว่าของที่เรานำเข้าจากต่างประเทศนั้นคุณภาพจะดีกว่าของไทย
อืม
อยากให้ท่านตอบสักนิดหนึ่งว่ามันไม่จริงเสมอไป
ในเรื่องของนมนี่นะฮะผมเรียนได้เลยว่า นมสดนั้นมีคุณภาพเนี่ยสูงกว่านมผงนะฮะ
อ
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยื
ม
การที่ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนมสดเนี่ยแน่นอนที่สุดเนี่ยไม่ต้องมาพูดถึงเลยมันเหมือนกับบริโภคผักสดกับผักแห้ง
ครับ
ของสดต้องดีกว่า
พวกนี้นะ
อืมอืม
อยู่แล้ว
ต้องดีกว่าของสดต้องดีกว่าไม่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนมากกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้คำกล่าวนั้นก็เป็นเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์เท่านั้นแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วผมยืนยันว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่การดื่มผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนมสดนั้นจะได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนแล้วก็มีคุณประโยชน์มากกว่านะครับ
อืมนมจากประเทศไทยของเราก็
อืม
ครับ
สู้ต่างชาติได้
สู้ได้สบายมาก
ใช่
นะคะ
ครับ ไม่งั้นจะหลายประเทศจะมาแย่งซื้อมาขอซื้อนมจากเราได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
มาดื่มนมไทยกันเถอะ
ใช่แล้ว
ครับ
นะ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนพดลมากๆเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
คุณนพดลตันวิเชียรนะคะรักษาการผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้ววันนี้รายการของเราก็จะปิดท้ายกันไปด้วยเรื่องราวดีๆของบรรดาเหล่า B-Boy Best Boy นะคะวันนี้เป็นตอนสุดท้ายค่ะห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสำหรับบรรดานักเต้นเนี่ยเขามีความฝันอยากจะก้าวไปสู่เวที B-Boy ระดับโลกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวปิดท้ายกันไปนะคะและวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งในความฝันสูงสุดของบรรดาวัยรุ่น B-boy ก็คือ การได้ขึ้นเวที Battle of the Year Thailand หรือ b o t y Thailand ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 9 แล้วสำหรับประเทศไทย โดยการสนับสนุนของบริษัทสิงห์คอร์ปอเร